ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับมาดูเรื่องการเมืองที่กำลังร้อนที่คนไทยกำลังเดือดปุดๆกับแรงสั่นสะเทือนจากเรื่องคลิปเสียงของนายกเราที่ไปคุยกับนายกกัมพูชาแม่คนไทยฟังแล้วหูชาหน้าชาเหมือนถูกกัมพูชาตบหน้าดังเปรี้ยเลยครับแต่ว่าทั้งนายกและก็พรรคการเมืองที่ยังร่วมรัฐบาลยังดูเฉยชากันอยู่เลยครับแต่ว่าที่จังหวัดสงขลาในวันนี้ครับเริ่มไม่อยู่เฉยให้มันชาไปกว่านี้แล้วครับมากันแล้วครับเริ่มออกกันมาแล้วแกนนำสภาประชาชน4ภาคราว20คนจาก6อำเภอของจังหวัดสงขลามากันมือเปล่าๆไม่ได้ถือขวานมาแม้ว่าในใจอยากจะพามาก็ตามครับมากันแบบประชาธิปไตยมากันมือเปล่าๆเหมือนตอนเข้าคูหาไปกาบัตรเลือกตั้งไอตอนแรกก็เลือกตั้งกันแบบไทยๆเนี่ยครับแต่ว่าไม่รู้เป็นไงครับถึงไปออกกัมพูชาพามาแค่หนังสือมายื่นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ฉบับเดียวเพื่อให้ดำเนินคดีกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหลังจากที่ในวันเดียวกันนี้ครับได้ไปยื่นหนังสือที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลามาแล้วนะครับทางพันตำรวจเอกประเสริฐหนูดีรองผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาค 9 ครับก็รับเรื่องเอาไว้แล้วก็ส่งให้ผู้บังคับบัญชาเสนอไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่ากันไปตามขั้นตอนครับไปฟังเสียงนางสาวไรดะมันอินแกนนำสภาประชาชนสี่ภาคพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยและก็เรื่องการชุมนุมใหญ่ที่กรุงเทพวันที่ 28 นี้ครับว่าจะไปไหมเดี๋ยวไปฟังครับ
เรื่องยังไงครับ
ก็เรื่องที่คลิปตามคลิปข่าวอะค่ะ ตามคลิปที่ท่านเขาปล่อยออกมาค่ะ
เราเรียกร้องยื่นเรื่องเพื่อเรียกร้องอะไร
เรียกร้องเพื่อกล่าวโทษกับตามที่คลิปนั้นนะคะ เอาฮะ
กล่าวโทษยังไงบ้าง กล่าวโทษยังไงบ้าง
ก็กล่าวโทษเรื่องที่
ทองธาร
ตามที่ท่านเปทองธารที่นายกเขาปล่อยข่าวออกไปนะคะ นั่นแหละค่ะ
เราเห็นว่าในการชุมนุมวันที่ 28 นี้ทางสภาประชาชนสี่ภาคเราจะเข้าร่วมชุมนุมด้วย
ก
มีคำสั่งนะ
็ยังมีการประชุมอยู่เลยยังมีการประชุมอยู่อีกค่ะยังทำการตกลงกันอยู่ค่ะ ยังไม่ประชุมยังไม่เสร็จค่ะเข้าวาระประชุม
เข้าวาระประชุมแล้ว
แล้วในส่วนตัวเราคิดว่าต้องเข้าชุมนุมครับ
ก็ส่วนตัวนั้นตามความอันนี้ไปค่ะตามความประสงค์นะคะอยากไป
ก็แสดงออกตามหลักฐานนะ
ทำไมเราคิดว่าตอนนี้ต้องขึ้นไปชุมนุมขับไล่รัฐบาล
ก็
เห็นว่าท่านละการปฏิบัติหน้าที่ได้
เนี่ยตามที่ได้ฟังคลิปมาค่ะคือว่ามันไม่ตรงกับการที่ท่านได้เป็นนายกต้องพูดแบบนี้ค่ะ
เราคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนายกปฏิบัติหน้าที่ยังไง
ก็ละเว้นนะคะ
มีความเสียหายนะ
ทำให้มัน
เสียหายกับประเทศ
ไม่ตรงกับที่ท่านเป็นนายกแล้วก็ เห็นชอบกับฝ่ายตรงข้ามอะไรแบบนี้ค่ะมันไม่ได้เข้าข้างกับประชาชนไทยอะค่ะ มันทำให้ประชาชนไม่พอใจหลาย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 หน่วยงานแล้วก็ตัวเองแล้วก็ทุกคนค่ะ
สถานะตอนนี้เราคิดว่าทางรัฐบาลควรดำเนินการยังไง
ก็ รัฐบาลควร ลาออกค่ะ
ยังครับยังไม่พอยังเดินทางต่อไปยังสภ.ทุ่งตำเสาอยู่ใกล้ๆกับภาค 9 ไปแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีกับนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีตามประมวลกฎหมายปวิอาญามาตรา 157 ฐานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นี่เป็นพลังมวลชนที่สงขลาบ้านเรานะครับกับการแสดงออกทางการเมืองอย่างสงบซึ่งไม่รู้ว่ามันจะจบยังไงจบแบบไหน
ให้ใครมันต้องมีรายละเอียด นี่เลยนะทำให้การเลย พอจากตรงนี้มันไม่เป็นสั้นไม่รู้ว่าไม่มีใจความเนื้อหาไง